รวมตัวกันอยู่ใน ห้อง auditorium ชั้น 21 ของตึก GMM Grammy นะครับเพื่อที่จะรอรับสายน้ำใจจากพวกเราทุกๆคนกันอยู่ครับ
จริงๆต้องบอกว่าจะเป็นสาขาอาชีพใดก็ตามทีหน่วยงานใดๆก็ตามทีนะคะตอนนี้พวกเรากำลังช่วยเหลือกันเต็มที่ค่ะประเทศไทยทั้งประเทศเวลาเจอปัญหามันก็เจ็บพอๆกันหมดละค่ะอย่างคนกรุงเทพเองล่าสุดเนี่ยก็เริ่มมีการสำรวจกันแล้วนะคะมีกว่า 60% ที่บอกว่าไม่เป็นไรเราปล่อยน้ำมาได้นะเราพร้อมที่จะยอมรับเพราะว่ายังไงก็ตามทีมันต้องกระจายความเดือดร้อนกันไปทั่วๆและแน่นอนความช่วยเหลือก็ต้องส่งต่ออย่างต่อเนื่องด้วยนะคะวันนี้เราดาราดีเจศิลปินนักร้องมากันเพียบเดี๋ยวพี่เบิร์ตมาด้วยนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยเท่าที่เห็นหน้าเห็นตากันน้องๆจากเดอะสตาร์ก็มาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเดอะสตาร์น้องเก่งน้องดิวน้องแกรนกวางจูเนียร์แอปเปิลน้องเซนแล้วก็น้องกิ่งด้วยค่ะ
ใช่แล้ว ใช่ครับเดี๋ยวก็จะมีแบงค์วง Clash ลุลาเป็กผลิตโชคโดปกรณ์ลำนะครับโตศักดิ์สิทธิ์นี่ฮะเกชลดาไข่มุกชุติมานะครับเป็นต้นแต่จริงๆแล้วเยอะมากนะฮะจริงๆแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราคงจะมีโอกาสได้คุยกับพวกเขาซึ่งนั่งอยู่ทางด้านหลังของพวกเราตอนนี้นะครับหลายแถวมากแล้วก็จริงๆยังรออยู่ข้างนอกเยอะมาก
ใช่ค่ะ
หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันมาไม่พอนั่งทีเดียวนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง669 9995ถึง98นะครับ669 9995ถึง98ไม่ต้องรอคิวอุ้ยมีแค่ไม่กี่เบอร์เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าทั้งหมดรันไป16คู่สายโทรมาได้รับได้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็สำหรับการบริจาคในครั้งนี้นะครับเงินบริจาคของคุณสามารถนำไปหักภาษีได้ด้วยเช่นกันครับ
ใช่ค่ะหลังจากการโอนเงินแล้วนะคะก็สามารถจะส่งแฟกซ์เข้ามาได้ด้วยที่เบอร์ 022527976 นะคะในการที่จะรับใบเสร็จรับเงินเพื่อจะไปลดหย่อนภาษีด้วยวันนี้นอกเหนือจากการที่เหล่าบรรดาศิลปินทั้งหลายนะคะจะมาร่วมกันรับโทรศัพท์แล้วเดี๋ยวเราจะมีโชว์เพลงเพราะๆด้วย Body Slam ก็มีนะคะยังมี Room 39 ก็มีค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับรวมทั้งเดี๋ยวมีน้องบี้นะครับบี้สุกฤตออฟปองศักดิ์แคลอรี่บลาบลาไอซ์รันยูป๊อตโมเดิร์นด็อกสแตมนะครับนัทศักดาธรนัท
ค่ะ
AF5 หรือว่านัททิวเป็นต้นนะฮะเยอะมากจริงๆฮะอยู่ด้วยกันนะครับรวมทั้งวันนี้เดี๋ยวเราจะได้มาอัปเดตสถานการณ์รวมถึงข้อมูลต่างๆนะครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมรวมทั้งความจำเป็นแล้วก็ปัญหาที่ต้องได้รับการเยียวยาแก้ไขเป็นอันดับแรกๆก่อนเลยนะครับซึ่งเป็นข้อมูลจากสำนักงานบรรเทาทุกข์ประชานามัยพิทักษ์ของสภากาชาดไทยด้วยครับ
ใช่ค่ะถ้าเราจำได้นะคะเมื่อปีที่แล้วเราก็เจอภาวะน้ำท่วมแต่ว่าภาวะน้ำท่วมปีที่แล้วเทียบไม่ได้กับปีนี้จริงๆนะคะเขาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยคนที่เสียหายมีในทั้งหมด51จังหวัดแต่ปีนี้59จังหวัดนะคะเกือบ3ล้านครัวเรือนตอนนี้กำลังเดือดร้อนที่สุดนะคะในเรื่องของอาหารและก็จริงๆแล้วพอน้ำลดปั๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเรื่องของการฟื้นฟูหลังจากน้ำลดด้วยอันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราจะต้องช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
ใช่แล้ว ครับรวมทั้งแน่นอนนะฮะก็น้ำท่วมมาความเสียหายที่เกิดขึ้นในส่วนของวัตถุบ้านเรือนต่างๆนั้นส่วนหนึ่งนะครับจิตใจอีกส่วนหนึ่งรวมทั้งในเรื่องของสุขภาพมากมายเหลือเกินนะครับที่ต้องได้รับการดูแลกันเพราะฉะนั้นตรงไหนที่เราช่วยได้ช่วยเลยทันทีนะครับก็ไม่จำเป็นต้องรอบางคนบอกว่าก็อยู่ในน้ำท่วมเหมือนกันนะครับแต่บางคนก็ยังรู้สึกว่าไม่เป็นไรฉันท่วมแต่ฉันยังไหวนะฮะหลายๆคนนะครับที่มีการบริจาคกันเข้ามาล่วงหน้าแล้วนะฮะบอกว่าท่วมเหมือนกันแต่ดิฉันท่วมแล้วไหว
ใช่ ค่ะ
ห่วงว่ามีคนที่ท่วมแล้วอาจจะไม่ไหวไม่เป็นไรยังช่วยกันได้นะครับ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าทุกคนเครียดกันหมดแหละเวลาที่เราติดตามข่าวนะคะไม่ใช่ว่าพอบ้านเราน้ำแห้งปั๊บเราจะมีความสุขกว่าบ้านอื่นไม่จริงเลยเพราะว่าเราอยากให้คนไทยทุกคนมีความสุขไปพร้อมๆกันก็เหมือนที่น้องอั๋นบอกแหละค่ะคนที่ไหวก็ช่วยคนที่ยังไม่ไหวในตอนนี้แล้วเราจะได้ไหวไปพร้อมๆกันนะคะตั้งสติรับมือกับทุกปัญหาเพราะว่าอย่างก็ตามตอนนี้เชื่อเถอะค่ะว่าความช่วยเหลือทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะส่งไปถึงมืออย่างรวดเร็วแน่นอน
ครับ